สวัสดีที่บ้านน้ำดิบตำบลทุ่งเสลี่ยมนะครับ บ้านน้ำดิบเป็นบ้านที่ ที่แห้งแล้งนะครับ ยามหน้าแล้งเนี่ยแทบจะไม่มีน้ำใช้เลย ขุดสระก็ไม่มีน้ำกักเก็บนะครับ ชาวบ้านทุกวันนี้ใช้น้ำใช้น้ำจากประปาหมู่บ้าน ซึ่งซึ่งเจาะลึกลงไปจากผิวดินเนี่ยหกสิบเมตร แล้วดูดขึ้นแท้งแล้วก็ปล่อยมานะครับ ปล่อยมาให้ชาวบ้านได้ใช้ ซึ่งไม่พอแม้กระทั่งที่จะรดน้ำต้นไม้นะครับ ใช้ได้เต็มที่ก็แค่ใช้อาบใช้กินใช้ซักผ้าอะไรแบบนี้ครับ แต่ตอนนี้เรามีแหล่งน้ำใหม่ละ ชุมชนชุมชนมีแหล่งน้ำใหม่แล้วครับ แหล่งน้ำจากการทำทำเหมืองของของบริษัทโลโม่นะครับ โลโม่หินที่เขาทำเหมืองกันนะครับเราทุกคนดูแหล่งน้ำนะครับ นี่เยอะพอสมควร นี่เป็นแหล่งน้ำที่ ที่ชาวบ้านนะครับ คณะกรรมการหมู่บ้านเห็นว่าเอ้ยแหล่งน้ำเนี่ยมันพอแล้วมันน่าจะเอาไปใช้ น่าจะเอาไปใช้ได้ ถึงไม่ไม่ถึงขั้นที่จะต้องทำการเกษตรขนาดใหญ่ แต่ก็ยามหน้าแล้งเนี่ยเราก็จะไม่ขาดน้ำปลูกผักปลูกหญ้ากินกันได้นะครับ เพราะคนน้ำดิบเนี่ยไม่ใช่คนขี้เกียจเลยแต่มันไม่มีน้ำนะ วิธีการนะครับที่คุยกันเนี่ยเขา จะเอาน้ำ submerse เนี่ย ดูดดูดเอา submerse เนี่ยมาดูดน้ำจากสระเนี่ยแล้วส่งขึ้นไปบน บนยอดเขานู่นนะครับ ส่งขึ้นไปบนยอดเขานะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาไปตั้งถังเออไปตั้งแท้งสูงไว้บนนู้นก่อนอ่าประมาณหมื่นลิตร แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาลักษณะเดียวกับประปาหมู่บ้านนั่นแหละครับ แต่ใช้ความสูงของเขาเนี่ย เป็นเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาปล่อยปล่อยเข้าไปใช้ภายในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งซึ่งมองดูแล้วอ่ะพอพอแน่นอนพอสำหรับสำหรับให้ชาวบ้านสองร้อยกว่าหลังคาเรือนเนี่ยเนี่ยใช้ใช้ยามหน้าแล้งนะครับ ซึ่ง ซึ่งก็มี ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับ เข้ามาช่วยเข้ามาช่วยในในโครงการในครั้งนี้นะครับ เข้ามาช่วยชาวบ้านน้ำดิบเราก็ ท่านผอสมปองหวังลุ่งวิชัยศรีนะครับ อุตสาหกรรมนะครับ ท่านปีชาสุทนนะครับนายอำเภอทุ่งเสลี่ยม ดาบตำรวจสมบูรณ์ท่านสกุลนะครับ นายกอบตทุ่งเสลี่ยมนะครับ แล้วก็พี่โอสถนะครับ พี่โอสถนี่แกมาเดินเรื่องตั้งแต่แรกเลย แล้วก็ คุณศักดิ์เกษมตันติยวรงค์นะครับ อีกคนนึงแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านสอบตทั้งสองท่านทุกคนนะครับร่วมไม้ร่วมมือกันหมดเลย เพื่อที่เอาน้ำนี้ไปใช้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ